ประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและซีเล็กเดลี่เชิญครับอาจารย์
สวัสดีครับเมนูมื้อเที่ยงมาแล้วครับ วันเด็กแห่งชาติครับสุขสันต์วันเด็กครับเด็กๆเป็นรั้วเป็นสำคัญคนสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ นี่คือเมนูมื้อเที่ยงศึกเจ้ามวยไทยครับ ไปดูบนเวทีเลยครับแม่เครื่องติดเร็วครับเทวฤทธิ์ ที เค พี ยิมนะครับนวมินทร์หมัดรีบนะครับ จากสะเดาสงขลาสี่สิบ สิบเจ็ดปีร้อยเจ็ดสิบครับสุนัยพุทธโกพุทธกรนะครับ เป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการน้ำเงินคู่ต่อกรมงคลเพชรสอมงคลการช่างครับจากกิจยะหอมุนะครับ จากปทุมธานีนี่เองครับห้าสิบครั้งสิบแปดปีร้อยแปดสิบมงคลหนอกเครื่องครับให้การสนับสนุนอ้าวใส่เลยคุณสมิงขาว
อ่ะมาเริ่มยกแรกนะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของศึกเจ้ามวยไทยนะครับ กรรมการผู้จัดการก็เถลิงอยู่บำรุงประธานบอสบ็อกซิ่งนะครับคุณผจญอุลปาธร ในสนามก็คุณธีรยุทธ์หอมประเสริฐกิจรองในสนามก็คุณธรรมนุนหอมประเสริฐกิจการตลาดนะครับคุณนิพนธ์เนียมทวมอ่ะคู่แรกวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าฝ่ายแดงทวิตน้ำเงินมงคลเพชรก็สมหมายสุขุมเมตตานะครับในเรื่องคู่มวยนี่ไม่ต้องห่วงเอาซ้ายไปน้ำเงินมงคลเพชร
แดงนั้นอยู่ที่ปวช โอแบกลาดกระบังนะครับน้ำเงินนั้นม หกโรงเรียนพระอินทร์ศึกษาจังหวัดปทุมธานี แม่เป็นเรื่องดีครับ หลายหลายคนกำลัง มีความสุขกับวันเด็กแต่ก็หลายหลายคนครับ กำลังใช้วิชาชีพในวัยเด็กเหมือนกันนะครับตอนนี้ นี่ครับจุนเจือครอบครัวครับช่วยเหลือพ่อแม่ครับชกมวยไปได้นารายณ์บันเสียสายย่อก้านคอครับ
อ๋อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โห
อย่า
มาไวไปไวเรียบร้อยแม่ย่อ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 
ยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แหมแฟนยังไม่ได้ดูดีเลยอ่ะโอ้ยมงคลเพชรอย่าเอาคอไปรับแข้งอย่าเอาคอไปรับแข้งซ้ายยาวด้วยนะครับเอาเร่งแล้วนะครับเทวริตเอา จะกะจะเอาให้อยู่เอาต่อยไปต่อยเอาฟื้นแล้ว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 เอา
อ่า อ่าเอาละครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยไทยครับเป็นไปได้ทุกประตูนะครับ อ่าครับหมัดเท้าเข่าศอกนวะอาวุธอัตลักษณ์กีฬามวยไทย นวมเต็มมงคลพระเกียรติไหว้ครูอย่างนี้ใช้คำว่ามวยไทยได้เต็มรูปแบบครับอ่าครับโดนแล้วสวนคืนบ้างแล้วมงคลเพชร จะให้รับประทานฟรีๆได้อย่างไรครับ
เอา
ไม่ใช่ข้าวต้มงานบวชนะครับ
มาลุ้นแล้วมีเฮแล้วมีเฮแล้ว เทวริตแดงนะครับสั้นกว่าแต่ว่าเอ้าซ้ายไปมงคลเพชรเริ่มมาหายงงหายงงแม่แข้งขาก็ยาวดีเหลือเกินนะครับมงคลเพชรติดไปติดไปซ้ายเจอซ้ายต่อยมานี่เลยครับมงคลเพชรซ้ายมาทีมเชียร์นั่นเลยอ่ะ หมดยกที่หนึ่งครับ
กีฬาไทยมอบรางวัลพลังขึ้นสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้ดุเดือดชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ ห้าพัน บาทเชิญครับ
วันนี้ท่านนายกสมชาติจะมีคุณสมหมายสกุลเมตตาคุณสมจิตแว่นแก้วซอเอนะครับขอเชิญชมศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติดชมฟรีครับที่ศาลายาพุทธมณฑลครับจังหวัดนครปฐมเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับนนทชัยกับยอดขุนทัพเป็นคู่เอกครับชมฟรีครับ
อ้าวมาบนเวทีนี่ครับมา นี่เลยครับสมหมายสกุลเมตตานี่จัดมาคู่แรกวันนี้นี่โอ้โหลุ้นเลยฝ่ายแดงเทวฤทธิ์นะครับน้ำเงินมงคลเพชรในรุ่นนี้นี่พยัคฆ์น้อยปัจจัยสุชาติศรีสุนทรอดุลน้อยสองมาเอาซ้ายมาเอาขามาลุ้นเลยนะครับ มาเอาเคลียร์ไปนี่เลยครับโอ้โหฟันไปซ้ายไปฝืนฝืนฝืนเอาลุยเลย
โอ้เทวฤทธิ์ แกจะรีบไปรับของขวัญวันเด็กหรืออย่างไรครับอ้าว สวนบ้างแล้วครับมงคลเพชร จากประทุมธานีเด็กคลองหลวงเอาละครับซัดกันมันๆครับคู่แรกเปิดหัว ซ้ายกับซ้ายเอาละครับมา ใครดีใครอยู่ครับแบบนี้ใครดีใครอยู่อ้าวเดี๋ยวก็รู้เรื่องครับหมูหรือจ่ามาซ้ายขึ้นไปมงคลเพชร ต้นนี้ย่อ ยกนี้จะเป็นอย่างไรคุณสมิงขาว
เอาลุ้นเลยเนี่ยเตะซ้ายไปนี่เลยครับ มาวันนี้ดูทั้งเมืองนะครับสจเพียอุทัยนี่อุทัยทัพอาสาสมพรเก้ารัศมีชูชีพติริโภคาเอาลุ้นตีเอาจะร่วงจะร่วงจะร่วงทำขาจะแย่ทำขาจะแย่เอา
อ้าวอ้าว อ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าทีเธอทีฉันครับ ทีฉันทีเธอ โดนบ้างอย่าร้องโดนบ้างอย่าร้องเกี่ยวแล้วคืนโอ้โห เตะมันเตะฟุตบอลเลยครับ
เอาลุ้นเลยนะครับ เอาแม่มวยสูงสูงนี่เออแม่เตี้ยกว่านะครับเทวฤทธิ์ แต่ว่าจัดจ้านจัดจ้านขยับพระเบกมงคลเพชร ขยับเข้าไปนี่เลยครับ ศึกเจ้ามวยไทยมันอย่างนี้สมหมายสกุลเมตตาในเรื่องคู่มวยเอาลุ้น นี่ผู้ช่วยสิทธิ์ปักพันเอาเตะขาไปก่อนมงคลเอาขาอีกขาอีก เอา กระแทกกระแทกเอาขาอีกแล้วซ้ายไป
โอ้โหเจาะ เดี๋ยวดูใครจะเป็นบ่อน้ำมันอ่ะมีสับด้วยแถมมา แถมไหมเอาคืนขวางแทงขวางแทงขวางแทง แม่ปีกองก็ตียั่วเหลือเกินครับอ้อมน้อย อาจารย์สะอาดเป่ามันเอาตียั่วไปด้วยปีกอง
เอาลุ้นแม่เปลี่ยนการอีกแล้วแม่คู่แรกวันนี้วัดกันไม่ถูกเลยนะครับวัดกันไม่ถูกเลย มีแน่สิทธิ์เสยเอาว่าไงนี่แวนคมศักดิ์ขยับมาเอาหมัดไปก่อน
โอ้โหสุดมันครับ ฉลองวันเด็ก เด็กเอ๋ยเด็กดีอ่าผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยเอ้ยไปเลยครับ ต้องนับแล้วลูกนี้เต็มกกหูครับแม่
ยะ นับนับนับ
จะมาจะมาไปโดนนับอีกแล้ว
โอ้อะไรกันเนี่ย เออมาเออระฆังช่วยมาจะบอก
ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง เชิญครับ
อ่ะศึกมวยไทยรากหญ้าเบิร์ดเดย์ครูนิกูลครับวันที่สิบเก้ามกราคมครับ ค่ายศรีพนมยิมนะครับ ค่ายศรีพนมครับวัดข้างวัดใหญ่นะครับท่าชนะสุราษฎร์ครับวันที่สิบเก้าไปชมกันครับ
อ้าววันนี้นะครับสจพิอุทัยนะครับอ้าวลุ้นรายการนี้ดร.พิชาระยับศรีอุทัยลุ้นอยู่เอา แม่สจหลายเอกนี่ซ้ายไป ฟันไปเอาฝืนฝืนฝืนแล้วฝืนแล้วฝืนแล้ว
เอาละครับ ทุกอย่างยังเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบครับ ยังไม่สิ้นเสียงระฆังอะไรก็ยังเป็นไปได้นะครับหมัดมวย ตราบใดที่หัวใจยังสู้อยู่ครับชีวิตคือการต่อสู้มาอยู่บนเวทีเดินชนเหมือนเดิมอย่าเผลอนะครับ
มา
แม่มีลูกนารายณ์บั่นเสียนกับเทวฤทธิ์
มาอะไรเนี่ยมารวมหมัดอีกแล้วมารวมหมัดอีกแล้วเอาพี่เลี้ยงน้ำเงินมาโบกเลยโบกให้เข้าโบกให้เข้าไม่ได้โกให้หนีนะโบกให้เข้าเสียบไปน้ำเงินมงคลเพชรเสียบไปยาวกว่าต้องเสียบเสียบเสียบแล้วขาขาไปแทงไปแทงไปฟันไป
เอาละครับสถานการณ์มันบีบครับโดนนับไปนะครับน้ำเงินยกที่ผ่านมา
เสียบไป
ทีฉันทีเธอแล้วเทวฤทธิ์ก็เร่งเยอะนะครับ เอาครับมีสับมีงัด เดี๋ยวเป็นเรื่องครับเมนูมื้อเที่ยงอ้าวสงขลาว่าไงครับปทุมสวนแล้วปทุมธานีสวนแล้ว
เสียบเอ้าเสียบแล้วโอ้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 อย่าอย่านะอย่านะอย่าแหมแม่หูยเอาไหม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 ้คู่แรกวันนี้นี่แหละครับสมหมายสกุลเมตตาสมหมายนี่นี่เอา
โอ โห มีสโน
โอ้โหอะไรเนี่ยเออ
ก้านคออีกแล้วครับท่าน
โอ้โห่
สุดยอดครับแม นกยีลาดกระบังขึ้นไปโดดกอดกับทีมงานเหลือเชื่อจริงๆครับ
อ้าว โอ้โหทำท่าจะมาอยู่แล้วนะ
แม่ถ้าเป็นภาษามวยการเรนาดฝุ่นตลบแล้วครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยกับเมนูมื้อเที่ยงคุณสุมิงขาว
เออ โอ้โหเอาเดี๋ยวดูภาพช้าหน่อยเดี๋ยวดูภาพช้าหน่อยทำท่าจะแย่อยู่แล้วนะครับเทวฤทธิ์อ้าวคุณหมอคณิตขึ้นไปดูเลยทีเดียวแม่มาดชนะก่อนเลยนะครับนี่แหละเทวฤทธิ์นะครับ
โอ้โห
ทีทีเคพียิมเอา โอ้โห เตี้ยก็จริงนะครับแต่อาวุธรอบด้านเลยเอาดูภาพช้านิดนึงปังนี่นะครับสั้นๆซ้ายลูกนี้นะครับ เตะก้านคอเลยนะรายบันเสียนทีเดียวเลยนะครับ โอ้ เก็บจอเลยลิเกเลิกนี่นะสั้นๆดันไปปัง นี่เลยครับเต็มเลยโอ้เต็มข้อเลยนะครับโอ้